สวัสดีครับผมธงไทยออนทัวร์ครับวันนี้ พามาเที่ยวชมดอกไม้ครับผม อันนี้อันนี้ถือว่าไม่ใช่ดอกครับผมเป็นถือเป็นพืชชนิดหนึ่ง พืชเศรษฐกิจครับนี่เขาปลูกสวยงามด้วยแล้วก็ ทานได้นะครับนี่ทานได้ด้วยเป็นเขาเรียกว่า ดอกเข็มทองครับผม นี่ดอกนี่ทำอาหารได้ครับ ดอกสดๆนี่ผัดใส่หมูอร่อย แต่ดอก แต่ดอกแห้งตากแห้งแล้วทำเป็นน้ำซุปครับผมต้มน้ำซุปใส่กระดูกหมูใส่กระดูกอ่อนอร่อย ดูใกล้ๆครับคนเยอะมากวันนี้โอ้โหนี่ช่วงนี้กำลังออกพอดีเลยเดี๋ยวถ่ายใกล้ๆครับผม ครับผมนี่ก่อนจะไปชมดอกต้อง มาขอพรก่อนครับผม ไหว้พระครับผม นี่เป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับผมนี่ก่อตั้งมา หลายร้อยปีแล้วครับนี่ เก่าแก่มากครับผมด้านนอกก็จะเป็นวันนี้คึกคักครับคนเยอะ อืม นี่ต้นต้นไทรครับผมสองต้นใหญ่ๆเลยหน้าวัด โอ้คนเยอะครับผมวันนี้ คนเยอะมาก จะต้องใส่แมสนะครับผมใส่แมสใส่แมสป้องกันตัวเองด้วยครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ ไอ้สวนดอกครับใกล้ๆวัดนี่เองครับผม ครับผมนี่เดินออกจากวัดมาแป๊บเดียวครับนี่ถึงแล้วครับผม สถานที่ ถ่ายรูปครับผมถ่ายรูปโอ้ยคนเยอะเหมือนกันสวยมากครับผม ว้า หู สั้น นี่เป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับผมเป็นพืชนี่ผมผมแนะนำให้ อืมหนุ่มๆสาวๆชอบครับผมนี่สถานที่แบบนี้สวย โอ้ลูกสาวก็สวยสาวไต้หวัน นี่ครับผม นี่นี่ดอกแก่ตากแห้งครับผมตากแห้งแล้วก็ทำน้ำซุป ให้หนุ่มๆแบบนี้ครับผมนี่เด็ดไปนี่ผัดใส่หมูผัดน้ำมันหอยอร่อยครับผม อร่อยมากเลยครับ นี่ผมเคยซื้ออยู่ แต่ตอนนี้ก็ปลูกไปแถวไปแถวโอ้โหเต็มเลยนี่นี่ เราเก็บนี่ เก็บเหมือนใบชาคนกันเรียงแถวไปเก็บเป็นกระดานหน้ากระดานไปเลยโอ้เยอะครับผม โอ้สวยมากครับผม สวยมากสวยมาก มาถ่ายใกล้ๆครับผมโอ้ดอกนี่ นี่ครับพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจครับผมนี่ครับ ดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็ทำอาหารได้ด้วยได้ประโยชน์สองสองอย่างครับผม อืม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขึ้นถ่ายข้างบนครับผม ครับนี่ขึ้นมาข้างบนครับบรรยากาศข้างบนบ้างเดี๋ยวถ่ายดูข้างล่างบ้างครับผมว่าเป็นยังไง โอ้โหถ่ายขึ้นข้างบนนี่ เหลืองอร่ามเลยครับ สวยมาก โอ้โหหน้าที่หลายไร่ครับผมประมาณ สี่ห้าไร่มี โอ้โห นี่สถานที่ครับผมนี่รถจอดเต็มเลย มีข้างๆก็มีวัดครับศักดิ์สิทธิ์ครับผมมาไหว้พระด้วยแล้วก็มาชมดอกไม้ด้วยครับผม วันนี้ได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์สองอย่าง <laughs> ได้ท่องเที่ยวแล้วก็ได้ทำบุญด้วยไหว้พระครับผม น่าสวยมากหนุ่มสาวชอบกันเยอะ โอ้สุดยอด เยี่ยมมากครับผม ครับผมบรรยากาศครับนี่ โอ้ยคนเยอะ ครับผมบรรยากาศรอบๆ ขึ้นไป ข้างบนสุดครับผมข้างบน นี่ข้างบนในอีกสูงครับผม สุดยอดมากครับ
你等下站中间，我再帮你拍一下。
ครับผม ตอนนี้เขาก็มาตากแห้งอย่างเงี้ยผมดอกแก่มาตากแห้งแบบนี้ครับอืมตากแห้ง แล้วฝั่งนี้เขาจะทำ นี่ครับผมมี โอ้ทำเป็น ไอไอติมได้ด้วยอ่าไอติมแท่ง เออทำเป็นไอติมแท่งได้ โอ้โหทำได้หลายชนิดครับผมนี่ ทำ ทำได้หลายชนิดครับอาหารได้หลายอย่าง พืชเศรษฐกิจที่น่าจับตามองครับผมตัวนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับ บ๊ายบายครับผม ครับผมข้างๆก็ปลูกต้นมะม่วงครับผมนี่ลูกมะม่วง พันธุ์ไต้หวันครับผมไอ้เหวินครับผมจะมีสีแดงๆพันธุ์ไต้หวันนี่สีแดงๆครับผมน่าน่ารักดี เห็นไหมฮะ เป็นสีแดงๆโอ้น่ารักแต่ลูกนี่เล็กอยู่นะครับผม ลูกใหญ่ๆลูกหนึ่งเป็นกิโลกว่า โอ้สวยมากครับผม วิวทางนี้สวยมากเลยแจ่มแจ่มแจ่ม สุดยอดเลยครับเยี่ยมมากครับผมบ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับผม โอ้ยนี่แดดออกแล้วผมแสงแดดแสงมาแล้วเมื่อกี้ไม่มีแสงผมนี่แสงชัดเลย โอ้สีเหลืองอลาม เหลืองอลามทั่ว ทั่วทั้งเขาเลยครับผมนี่ สวยมากครับผม นี่รออีกแป๊บนึงสัก อาทิตย์สองอาทิตย์นี้เขาจะเก็บหมดแล้วครับผมดอกเขาจะเก็บหมดเก็บเขาจะไปตากแห้งครับผม ตากแห้งทำเป็นน้ำซุป ทำเป็นน้ำซุปทำอาหารครับผม ทางวัดเขาเก็บไปก็ไปทำอาหารเลี้ยง อืม ไหว้พี่น้องที่มาไหว้พระ ครับผมกินน้ำซุปฟรีๆ โอ้โห สวยมากครับ นี่ได้ประโยชน์สองอย่าง ทำอาหารก็ได้สวยงามก็ได้ ไม่ดอกนี้ ใครมาทำโดดข้างทางไว้ ไว้ข้างๆครับผมไว้ตากแห้งให้เขาทำทำอาหารต่อ มาชมดอกไม้ห้าม ให้ดีก็อย่าเด็ดอย่าอย่าจับนะครับผม ให้ดูเฉยๆก็ให้ได้ละ โอเคนะครับโอ้คลิปวันนี้ก็ มาชมดอกไม้ครับผมครับสวยงามๆมาไหว้พระครับผม โอเคนะครับท่องเที่ยวในไต้หวัน กับธงไทยออนทัวร์ครับผมไม่ผิดหวังครับไปทุกที่ ไปทุกที่ที่มีทาง โอเคนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ